สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราช่องปั้นแก้วพาสนุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันนะคะโอเคเราเข้า map นี้เราชอบเล่น map นี้อยู่เหมือนกันนะคะ ไปกันเลยกระโดดเดี๋ยวเราก็จะตาย
กระโดด
ตายนะคะทุกคน ตาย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  ปะ โอเคโอ้ยอันนี้วิ่งเร็ว speed speed แล้วเราก็จะตาย ถ้าเราตายแล้วก็อะไรนะถ้าเราตายแล้วก็ไม่เป็นแล้วแค่นี้ แต่เดี๋ยว เราก็จะไปก็มี ตรงนี้แล้วก็กระโดดไปนะคะมันก็จะมีคนตายเยอะ โอเค แมว อันนี้คือความเร็วอ๋อใช่แต่เราตายแล้วไง กระโดดกระโดดไปเลยไปเลยไปเลยทุกคน โอเคนะคะโอเคไปไปไปแล้วเราก็จะตกนี่ไง
อืม
โอเค คือ โอเค
เอาไหม
อะไรอะ
อืม พักตามเลยเนี่ยดูข้างบน
เอาทุกคนเราก็จะไปตรงนี้ ไปไปไปขึ้นบันไดตรงนี้อยากบอกว่ามันจะมีบันไดนะทุกคน โอเคแล้วก็กระโดดลงมา ตรงนี้แล้วก็กระโดดเข้าไปเลยจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยใช่ค่ะ อันนี้หัวใหญ่ คน หัวใหญ่หัวใหญ่โอ้ยตกอ่ะ อันนี้มันก็หัวใหญ่มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ ค่ะไปเลยเราไม่ต้องพักก็ได้นะหัวใหญ่เนี่ย ฮะไปกันเลย นี่แล้วก็ ไป ก็ไป อันนี้ยากหน่อยแต่มันก็ชินแล้วอันนี้มีวิธีโกงคือทำอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็เข้าไปตรงนี้แล้วก็โกงอย่างนี้เลย แล้วก็รอก่อนนะคะ ก็ไปอย่างนี้แล้วก็ งี้เลยค่ะไวกว่าเดิมที่คิด โอเคหัวไม่ใหญ่ละต่อไปแล้วก็จะมา ตรงนี้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นดินไหวมันจะแตกตรงกลางนะแล้วมันก็จะ อันนี้เราพักก่อนเราไม่เสี่ยงนะทุกคน ไป แล้วอยู่กับเบคอน ผมเบคอนเขาเรียกว่าเบคอนเพราะว่ามันเป็นผมเบคอนนะทุกคน ไป แน่นะโอเคคำเตือนก็คืออะไร คือเราแผ่นดินไหวนะพื้นมันจะแตกนะทุกคนใครไม่เคยเล่นก็ ลองไปเล่นกันดูได้นะโอเค ก็คนก็ตายเยอะเหมือนกันนะทุกคนเรา เคยไปไกลที่สุดก็ประมาณนู้นนะแล้วเราก็จะตก ฮะ แต่ <laughs> แผ่นดินไหวมันไม่รู้มีกี่วีนะทุกคน ไปกันเลย ยังไม่ไปสิ ยังไม่เลิกแผ่นดินไหวเลย ก็ดูทางไปร่วมมาเลยนี่ตามเบคอน เบคอนโอเคไปก็ได้ กดกากบาทไปก่อน ก็ไปตรงนี้นะ ถ้าเป็นตรงบันไดเมื่อกี้นะทุกคนแนะนำว่าไม่ให้ใส่กุญแจนะเพราะว่ามันจะตกง่ายเราต้องตรงเท่านั้นนะ มันถึงจะได้อันนี้ก็เดินไปเดินไปแล้วก็กระโดด โอเคก็เสียเลือดก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราไม่ชอบฝนกรดมากที่สุดเลย ฝนกรดอะมันเลื่อนจะแบบน้อยอะ คืออะไรคืออะไร กระดูโอเคแล้วก็รอนะคะ คืออะไรฟ้าผ่าแล้วคน ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ไป ยังไม่ไปสิถ้าเราอยู่ในนี้มันก็มีโอกาสฟ้าผ่าเราได้เพราะว่า เราเคยโดนแล้วนะทุกคน ไป กระโดดทำไม อันนี้เมื่อกี้อะไรนะเราก็นึกว่ามันปิดชั่วคราวได้ก็เลยดูซะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคน ไปกันต่อดีกว่า ไปนะ ไปนอนไปนอนจริงๆจะต่อ EP หน้า แต่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคิดในใจไว้แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แล้วเราก็จะตกแล้วคน เนี่ยตรงนี้เลยแล้วเราก็มันก็จะเป็นสปีดอะเรามองทางไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเนี่ย ตกตาย แต่อันนี้เต้นระบำนะแต่เราไม่เต้น แล้วก็ต่อไปก็คืออะไรนะต่อไปก็คือวิ่งเร็วนะทุกคนวิ่งเร็วก็จะ ต่อไปก็คือวิ่งเร็วแล้วเราก็จะปิดคลิปนะคะทุกคน แล้วก็ไปต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อแล้วก็ไปตรงนั้นต่อนะคะ โอเคไหมไปกัน แต่หน้าจอมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เพราะว่า ไม่รู้อะค่ะ ไปกันดีกว่า ไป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  มีคนเต้นเยอะเลยแต่เราไม่เต้นเพราะเราตายพอดี โอเค ไปต่อได้เรื่อยๆไม่ต้องพักนะคะจริงๆมันขึ้นหลังคาตรงที่พักได้ไปด้วยนะ แต่ตรงนั้นเท่านั้นนะไม่รู้อะ ไปกันดีกว่า ไปกันเลย แล้วมีเพื่อนนะทุกคนแล้วก็ไป ทางลัดที่เราบอกแล้วเราก็จะตกนะคะ แล้วก็เราก็จะปิดคลิปไปโดยอยากโดยดี <laughs> เพราะว่าวิ่งเร็วอะวิ่งเร็วอะทุกคน3 2 1แล้วก็วิ่งเร็วอะ ใช่ไหม ขับเตือน วิ่งสปีดโบ๊ทแล้วก็ตายไปเลยนะคะแค่นี้ก่อนนะ